สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cooler Master Thailand นะครับ และในวันนี้ผมได้มาอยู่กับของเล่นใหม่ครับ จากทาง Cooler Master ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมปฏิวัติวงการเลยเป็นจะเป็นอะไร ไปดูกันครับ
MasterHub อุปกรณ์ควบคุมอเนกประสงค์จากทาง Cooler Master ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่มีความหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอระดับมืออาชีพที่ต้องการความแม่นยำและครอบคลุมทุกคำสั่ง การท่องโลกอินเทอร์เน็ตที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ที่ปลายนิ้วสัมผัส หรือจริงจังเกมมิ่งที่ต้องใช้ทุกปุ่มลัดเพื่อคว้าชัยชนะมา ทุกความต้องการครบจบใน MasterHub
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กันกับ MasterHub นะครับผมเป็นอุปกรณ์ใหม่จากทาง Cooler Master ที่เป็นเหมือนกับตัว System Control นะครับใช้ในการควบคุมระบบของคอมพิวเตอร์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมแสงสีเสียง หรือการใช้คีย์ลัดนู่นนี่นั่น ตัวนี้ทำได้ครบจบในตัวเดียวครับ และนอกจากนั้นนะครับในส่วนของฟังก์ชันของตัวนี้ที่เด่นกว่า System Control รุ่นอื่นก็คือ มันสามารถเปลี่ยนแบบ modular ได้ครับผมอย่างที่เราเห็นในวิดีโอตอนนี้นะครับ มันสามารถสลับชิ้นส่วนไปมาได้อย่างอิสระ ซึ่งมันสามารถที่จะตอบสนองต่อการใช้งานนะครับของผู้ใช้งานได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสายครีเอเตอร์สายเกมเมอร์หรือจะเป็น End User ทั่วไปครับที่ใช้ในการเล่นอินเทอร์เน็ตทั่วไป แล้วอยากได้คีย์ลัดหนึ่งปุ่มที่กดปุ๊บ YouTube ขึ้น กดปุ๊บ Facebook ขึ้น กดปุ๊บ Steam ขึ้น กดปุ๊บ ก็นั่นแหละครับ นั่นคือตัวของ MasterHub นะครับ อุปกรณ์ Streaming Controller ที่สามารถใช้ได้มากกว่าแค่การสตรีมนะครับ เอาละครับ เราก็มาถึงช่วงที่เรารอคอยกันแล้ว นี่คือการ Unbox นะครับ แต่ก่อนจะ Unbox ผมต้องขอแจ้งนะครับว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับตัว MasterHub ตัวนี้ ไปดูกันเลยว่าโปรโมชั่นคืออะไร
สำหรับพี่น้องชาวไทย ตอนนี้ทาง Cooler Master ได้เปิด Pre-order MasterHub Streamer Kit สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสั่งจอง MasterHub Streamer Kit ในราคา Early Bird ได้ที่ช่องทางในคำอธิบายคลิปวิดีโอเลยครับ
เอาละครับ เราดูโปรโมชั่นกันเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันดีกว่า ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวขอตัดเข้ากล้องมุมที่เป็นมุมของการ unboxing นะครับว่าในกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับผม เอาละครับ เข้าสู่และมุมกล้องของการ unbox นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวนะกล่องของ Stream Controller อย่างตัว MasterHub นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Creator Kit ซึ่งหมายความว่าคนที่จะเอาตัวนี้ไปใช้อะครับผมก็จะเป็นรุ่นที่เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสตรีมเรื่องของการเล่นเกมอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม โอ้แน่นมากครับกล่องแน่นมาก อ่ะสิ่งแรกที่เราจะเจอนะครับก็คือเรื่องของตัว คู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นแบบ แล้วก็จะมีตัว คิว อาร์ code นะครับ ให้สแกนดูว่าคู่มือข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม อ่ะนี่ครับก็จะมีบอกนะครับว่ามีโมดูลอะไรให้เราใช้งาน และนี่ครับมีเรื่องของการจัดวางท่าทางต่างๆด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่ามันจัดวางยังไงได้บ้างเนี่ยก็จะมีบอกเบื้องต้นนะเราสามารถซื้อโมดูลต่างๆมารวมกัน แล้วก็จัดวางในแบบที่เราต้องการได้นะครับผมนี่เบื้องต้นก่อน เราจะเจอกล่องนะครับสามกล่องอยู่ด้านบนเนี่ยจะเป็นกล่องที่เรียกว่าโมดูลนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เรียกว่า fader นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ชื่อว่า roller นะครับผม และตัวนี้ก็คือตัว keypad นะครับผม แต่เดี๋ยวเราไปแกะกล่องให้ดูอีกทีว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นตัว base plate นะครับผม ขออนุญาตสองมืออีกแล้ว โอ้ อย่างดีอย่างเนียน นะเมื่อเราเอามาวางเรียงกัน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ขนาดจะพอดีกันเป๊ะเลย นะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องส่งกันครับผม เอาแล้วครับกลับมาอยู่กล้องนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ทีนี้มันจะเป็นอุปกรณ์ตามนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝากล่องในส่วนของตัวตัว Creator Kit ของทาง MasterHub ก็ไม่ได้ใช้อะไรครับ ก็เป็นแค่รูปแบบของการวางเบื้องต้นนะโอเคเราเก็บไปก่อน อ่ะต่อมาครับในส่วนของตัวโมดูลที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเราจะมีในส่วนของอันนี้เป็น roller นะครับ ตัวเล็ก อันนี้จะเป็น fader นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว key นะครับผม keypad นะครับผมโอเค ส่วนตัวใหญ่สุดเนี่ยจะเป็นตัว base นะครับ จะเป็นแผ่นที่เป็นตัวฐานของตัว MasterHub ที่เอาไว้ใช้ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้กันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับในการแกะตัวนี้นะครับ วิธีการเปิดก็คือมันจะเปิดฝาด้านหน้านี้ออกมาก่อนครับผมอ่าเปิดขึ้นมาหนึ่งทีเสร็จปุ๊บมันจะมีฝาข้างในอีกหนึ่งอันอ้าวยกขึ้นมานะครับ มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ อ่าจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเราใช้วิธีดึงครับดึงฝั่งนี้ออกมาก่อนนะ ดึงขึ้นนะครับผมแล้วก็งัดตัวแผ่นออกมานี่ตัวแผ่นก็จะออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกล่องเล็กๆหนึ่งอันตรงนี้ให้นะครับผม ซึ่งไอ้กล่องตัวนี้ครับมันคือตัวที่เอาไว้ใช้ในการงัดตัวแผ่นให้มันยกจากพื้นขึ้นมานิดนึงสำหรับใครที่เอาไว้ใช้บนโต๊ะนะครับอยากให้แผ่นมันลอยขึ้นมานิดนึงอ่ะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับตัวแม่เหล็กที่เอาไว้ใช้อ่างัดตัวเพจขึ้นมางัดออกมาครับผมมันอยู่ข้างในโอเคนี่เราก็ดึงออกมาได้ละวิธีการใช้งานก็แค่นี่ครับดูด้านหลังมันจะมีร่องอยู่ ด้านหลังจะมีร่องตรงนี้กับร่องตรงนี้นะครับผมเลือกเลยถ้าเกิดเราอยากจะวางเป็นแนวตั้งเราก็วางไว้แนวของตัวขวางเวลาเราใช้งานเนี่ยตัวตัวของแผ่นมันจะเขย่งขึ้นมานิดนึงนะครับผมหรือถ้าเราใช้เป็นแนวนอนเราก็ไปวางไว้อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วเวลาเราวางเป็นแนวนอนเนี่ยมันก็จะเขย่งขึ้นมานิดนึงเหมือนกันจุดเด่นของตัว MasterHub ตัวตัวเพจเนี่ยก็คือตัวของ Pogo Pin ตัว Pogo Pin นะครับมันคือตัว pin นะครับที่เอาไว้ใช้ในการเชื่อมต่อกับโมดูลต่างๆนะครับซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับเป็นตัวหมุดนะครับหมุดแม่เหล็กนะครับผมที่ดูดเสร็จปุ๊บการเชื่อมต่อจะทำงานทันทีนะครับอุปกรณ์ตัวไหนนะครับที่มันมีเรื่องของไฟเรื่องของแสงสีเสียงเนี่ยหรือมีหน้าจอเนี่ยแปะปุ๊บมันจะทำงานปั๊บนะครับผมแล้วก็จะมีตัว marking นะครับสำหรับการวางแนวตั้งแนวนอนนะเผื่อว่าแบบใครแบบเอ้ยเอาวางทีบางทีวางกลับหัวกลับหางอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทิศทางอยู่ตรงไหนเขามี marking ให้นะครับผม โอเค ตัวเพจก็จะไม่ได้มีอะไรมากครับจะมีในส่วนของจุดเชื่อมต่อนะครับ ที่จะเป็นตัว ยู เอส บี นะครับ เป็น Type C กับ Display Port ให้ สอง จุดนะครับ จุดบนจุดที่เป็นแบบตัวของอ่าแนวนอน หนึ่ง จุด แล้วก็เป็นจุดของแนวตั้ง หนึ่ง จุดนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าจะเลือกต่อไหน สามารถเชื่อมต่อได้ สอง แนวนะครับผมโอเคสำหรับตัวเพจก็ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็เป็นแค่แผ่น แต่ว่าตัวแผ่นนี้ก็สามารถรองรับโมดูลได้เยอะ แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ได้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตอนที่ต่อกับคอมเนาะต่อมาครับก็คือตัวนี้ครับ Keypad นะครับ แต่ว่าตัวกล่องจะเขียนว่า สิบห้า key นะครับ หมายถึงว่าตัว Keypad เนี่ยเป็นโมดูลที่มีทั้งหมด สิบห้า ปุ่มนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ ก็พวก Streaming Controller ปกติทั่วไปเลยครับผม ตัวนี้จะเปิดยากนิดนึงนะครับ ผมก็ งัดขึ้นมาเหมือนเดิมครับ งัดขึ้นมาเสร็จปุ๊บจะเจอกล่องอย่างนี้นะครับ เปิดฝาข้างไหนก็ได้นะ ซ้ายขวาเอาข้างเดียวพอ งัดขึ้นมาครับ งัดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ งัดให้กล่องมันอยู่ท่านี้นะ ท่านี้ อ่า โอเค แล้วก็ทำการ ดึงเอาตัวแผ่น ตัวนี้ออกมาครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว keypad นะครับผมเห็นหน้าตาแล้วก็เหมือนกับตัวพวกปุ่มกดทั่วไปของพวกอุปกรณ์ controller ทั่วไปเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยจะเป็น modular ด้านหลังนะครับก็จะมาเป็นแบบแผ่นเรียบๆอย่างนี้มีเครื่องหมายการค้ามีเครื่องหมายต่างๆเรียบร้อย แล้วก็มี pogo pin ให้ หนึ่ง จุดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เอาไว้ใช้เชื่อมต่อเข้ากับตัวของ plate นั่นเองนะก็คือวิธีการประกบก็คือเนี่ยล่างอย่างนี้นะโอเคครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสร็จร้อยเนี่ยถ้าเกิดต่อสายก็คือใช้งานได้แล้วนะครับผมหรือถ้าเราไม่ชอบให้มันอยู่ตรงนี้เราก็ปรับให้มันลงมาหนึ่งช่อง อ่าจะปรับให้ลงมาเท่านี้ก็ได้ จะปรับให้ลงมาสุดเลยก็ได้ หรือจะปรับขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับได้หมดเลย หรือเปลี่ยนเป็นแนวนอนนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้นะครับผมชอบแบบไหนจัดแบบนั้นได้เลยนะครับผม ตัวปุ่มมีทั้งหมด สิบห้า ปุ่มเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับผมแล้วก็นี่ตัวตัวใหม่นะของที่ของใหม่เลยของใหม่เขาใส่ตัว <laughs> แผ่นแผ่นมาแบบเต็มๆเลยอ่ะเออแบบโอ้สัมผัสดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอกแผ่นแล้วเดี๋ยวลองกดอีกทีโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อ่ะนี่ก็เป็นตัวที่สองนะครับคือตัว roller นะครับ roller เนี่ยมันเป็นโมดูลที่ค่อนข้างเล็กนะเพราะว่ามันแค่ตัวแค่นี้เองแค่ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับผมเดี๋ยวลองแกะมาดูโอเค เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมแกะกล่องออกมานะครับแปะไอตัวหูข้างๆออกมาแล้วก็ดึงกล่องนี้ขึ้นมานะครับเวลาแกะจะได้แกะง่ายๆนะครับแล้วก็ลากมันออกมาครับโอเคนี่ครับนี่ครับตัว roller ครับผมก็ สัมผัสสัมผัสลื่นมากครับลื่น อืมแต่แต่มันก็คือไงนะมันไม่ใช่ลื่นแบบลูกกลิ้งอะครับมันไม่ใช่ลื่นแบบลูกปืนเนาะที่แบบมันจะลื่นแล้วหมุนไปเลยมันจะมีแบบเหมือนกับเป็นร่องร่องเฟืองนิดนึงเออมันเป็นร่องเฟืองนิดนึงนะครับแล้วก็สามารถก็จะทำคำสั่งได้แบบขึ้นลงได้อย่างเดียวนะครับผม อ่ะนี่ก็คือตัว roller นะครับตัว roller เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการทำงานแบบขึ้นกับลงนะครับคือซ้ายกับขวาขึ้นลงอะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับผมนึกถึง scroll เมาส์ครับแต่ว่าตัวนี้จะกดกึกไม่ได้นะครับผมสามารถใช้งานในการปรับเรื่องของเสียงเรื่องของแสงย่อขยายวัตถุ undo redo อะไรพวกนี้ได้ซึ่งเราจะไปตั้งค่าในโปรแกรมอีกทีก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งค่ายังไงการเชื่อมต่อหรือการต่อวงบนบอร์ดเนี่ยก็ทำเหมือนกันเลยครับอันนี้เราต่อตัว keypad ไว้เนาะอ่า เดี๋ยวขอเอาตัวแม่เหล็กนี้ก่อนอ่าเราต่อตัว keypad ไว้นะครับผมแล้วก็จะเอาตัว roller เนี่ยเข้ามาประกบเลยครับ เรียบร้อยครับ อ่าหรือถ้าไม่พอใจก็ไว้ตรงนี้ก็ได้อ่า หรือถ้าเอาตัวนี้ลงมาเราไว้ตัวนี้ข้างบน ก็ได้นะครับผมอันนี้ขึ้นไปข้างบนอันนี้ก็ขยับขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง ลงล่าง เนี่ยได้หมดเลยครับแล้วแต่เราว่าเราชอบแบบไหนนะครับผมขอไว้ข้างบนดีกว่า อ่ะนี่ก็ตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวของอุปกรณ์นะครับที่เป็นโมดูลในกล่องของ Creator Kit นะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้ครับตัว fader ครับค่อยๆดึงตัวมันออกมานะครับผมจะได้ไม่ทำให้กล่องขาด ตัว fader นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอาไว้ใช้ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะก็จะมีศูนย์ถึงร้อยนะครับจะไม่เหมือนกับตัว roller นะ roller คือการไปซ้ายไปขวาไอ้ตัวนี้จะเป็นแบบจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็มีตัวจุดสังเกตด้านบนด้านล่างให้นะครับคือจะมีขีดบางๆนะครับเป็นเหมือนกับจุดที่บอกว่าเป็นตัวด้านบนให้นะครับผมแล้วเวลาเราใช้ก็ดันขึ้นไปให้ถึงสุดสุดด้านบนเลย นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจากตัว prototype ที่ผมเคยจับมานะครับในรีวิวก่อนหน้านี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฟ อาร์ จี บี ให้นะครับในส่วนของตัวตัวที่มันเป็นตัวช่องตรงกลางนะครับผมก็คือสมมติถ้าเป็นศูนย์เนี่ยดันไว้ข้างล่างศูนย์เนี่ยจะไม่มีไฟขึ้นแต่ถ้าเกิดเราดันขึ้นไปสุดเนี่ยจะมีไฟนะครับผมไฟเนี่ยทำงานตามตามที่เราใช้งานนะครับผมเรื่องของการติดตั้งก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกมาก่อนเหมือนเดิมครับนี่ออกมาแล้วโอเคนะแล้วก็แปะเข้าไปเลยครับโอเคครับนี่เรียบร้อยใช้ได้แล้วนะครับผมอ่า แล้วก็เวลาประกอบก็เราต้องดูโปรแกรมกินนิดนึงครับให้มันลงร่องพอดีแล้วก็มันก็จะมีพวกเดือยนะครับอยู่ด้านหลังซึ่งตรงนี้ข้างหลังก็จะมีรูเล็กๆตรงกลางตัวเนี่ยเอาไว้ใส่ให้ตรงกับเดือยนะครับคือโมดูลตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามไซส์ก็คือไซส์หนึ่งชิ้นไซส์สองชิ้นแล้วก็ไซส์สามชิ้นนะครับผมตัว fader เนี่ยจะเป็นตัวกลางก็คือตัวไซส์สองชิ้นเนาะส่วนตัว roller จะเป็นไซส์หนึ่งชิ้นส่วนตัวนี้จะเป็นไซส์สามชิ้นนะครับซึ่งไอตัว base plate เนี่ยครับมันจะสามารถใส่ตัวที่เป็นแบบสามชิ้นได้ได้สองตัวเนาะก็คือเต็ม นะน่าจะเต็มพอดี อ่าเต็มพอดีเลยเนี่ยเต็มพอดีเลยนะครับผมเนี่ยใส่อันนี้บนล่างก็เต็มแล้วนะครับส่วนไอตัวแบบ fader เนี่ยน่าจะใส่ได้ประมาณสองถึงสามตัวนะครับผมอันนี้หนึ่งตัวนี้สองตัวนี้ก็อีกสามตัวนะครับผมหรือแนวตั้งก็หนึ่งตัว นะอย่างนี้หนึ่งตัว แล้วก็นี้อีกหนึ่งตัวแล้วก็อย่างนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ตัวที่เป็น roller เนี่ยก็จะใส่ได้ หนึ่งตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว หก ตัว อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว base plate ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับตัว MasterHub ที่พร้อมใช้งานนะครับ ซึ่ง ใครจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าผมชอบที่แบบจะให้ตัว keypad ไว้ติดมือหน่อยก็จะเอาไว้ด้านล่างนะครับ เอาตัว fader ไว้ตรงกลาง แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ หรือเอาลงเลยครับ ไว้ข้างบน เอา roller ไว้ตรงกลางนะครับ เผื่อว่าแบบหมุนเลื่อนบ่อยๆเนาะ อ่า แล้วก็ในส่วนของแนวนอน อ่า เผื่อบางคนไม่ชอบแนวตั้งแบบชอบแบบได้ตัวแบบแนวนอนยาวๆใช่ไหมอ่า เราก็จะมีในส่วนของนี่ครับ แล้วก็ใส่ท่านี้ได้เนาะ ทำไง อ่า ท่านี้ครับ อ่า ก็จะอยู่ท่านี้ได้เหมือนกัน แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเอาได้หมดเลยนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ unbox ตัว MasterHub Creator Kit นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีมาให้เป็นในส่วนของตัวเพจนะครับ ตัว key ตัว roller แล้วก็ตัวของ fader นะครับผม accessory อื่นๆที่ให้มาเพิ่มอีกก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัว รองนะครับ ใต้ อ่า ใต้ใต้ plate เนาะ เอาไว้ใช้รองเพื่อที่จะยกนะครับตัวเพจให้มันเอียงจากพื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่างนี้นะเราก็พูดกันไปแล้วตอนต้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากใช้งาน หรือถ้าใครมี ทรี ดี printer หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็สามารถสร้างตัวที่แบบมาใช้ยกยกฐานให้มันลอยขึ้นได้เนาะหรือใครมีไอตัวที่แบบเอาไว้วางโน้ตบุ๊กอะครับผมเอ่อพวกขาจับโน้ตบุ๊กอะก็สามารถเอาตัวนี้ไปวางแทนได้เหมือนกัน ถ้าเกิดมีแม่เหล็กก็สามารถใช้แม่เหล็กดูดได้เลยนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะมีสายเป็น ยู เอส บี Type C to Type C มาให้นะครับ เป็นหัว เก้าสิบ องศา หนึ่ง หัวนะครับ แล้วก็เป็นหัวธรรมดา หนึ่ง หัวนะครับผม โอเค นี่ก็คือของทั้งหมดที่มีมาให้ในกล่องสำหรับตัว MasterHub Creator Kit ครับผม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของการสอนใช้เบื้องต้นในตัวของ MasterHub นะครับ ตัวที่เป็น Creator Kit ที่มีในส่วนของตัว Keypad นะครับ Fader แล้วก็ Roller นะครับผม ส่วนใครที่สนใจอย่าลืมนะครับ เรามีโปรโมชั่น Early Bird อยู่ในส่วนของตัว MasterHub ในราคาพิเศษ สั่งซื้อได้ในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ ช่องทางแล้วก็คำอธิบายโปรโมชั่นจะอยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ ติดตามกันได้เลยครับผม ก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับ ติดตาม Cooler Master Thailand ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือใน YouTube นะครับ ผมกดไลค์ Subscribe แชร์ติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการสอบถามข้อมูลนะครับต่างๆเกี่ยวกับสินค้านี่ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจของ Cooler Master Thailand เช่นเดียวกันครับผมสำหรับวันนี้ผมฟิลลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ